สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเราออกมาติดตั้งอยู่ที่ อำเภอสีชมพูนะครับ ติดตั้งนะครับเป็นชุดโปรโมชั่นรับลมหนาวนะครับผมก็คือ แผงโซล่าเซลล์ขนาด 430 วัตต์นะครับตัวนี้รับแสงดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับยี่ห้อฮันดูโรขนาด 1,500 วัตต์ 2 แรง 2 นิ้วนะครับผม ติดตั้งตอนนี้ก็นะครับ แดดก็ครึ้มมากนะครับผมช่วง ฝนตกนะครับที่ผ่านมานะครับ แดดก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยมีแดดนะครับ แต่ว่าคุณภาพของแผงโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนี้นะครับก็เสถียรดีมากๆนะครับผมรับแสงได้ในช่วงแดดครึ้มๆได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมหย่อนลงไปนะครับประมาณ 10 ท่อนนะครับ บ่อลูกค้าเจาะประมาณ 60 เมตร ประมาณนี้นะครับ แดดไม่มีน้ำไหลเต็มท่อ 2 นิ้วนะครับผมอาจจะไม่พุ่งไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากำลังแสงแดดมันไม่พอนะครับ แต่ว่าก็น้ำก็ขึ้นให้ลูกค้าได้ใช้นะครับ ถึงแดดจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตอนนี้หน้าหนาวนี่รู้สึกว่าแดดจะเริ่มมาเร็วแล้วนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงก็เริ่มมีแดดแล้วนะครับผมท่านใดที่ต้องการติดตั้งโซล่าเซลล์ก็ สามารถติดต่อได้ที่ร้านชุมแพโซล่าเซลล์เลยนะครับ เบอร์โทร 094-301-5318 นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเก็บกล่องนะครับ เข้ากล่องเข้าสายให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยนะครับ ดูที่กล่องกันนะครับ ตอนนี้มอเตอร์นะครับวิ่งอยู่ที่ 3,200 กว่ารอบนะครับ มี surge breaker ให้พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย แผงโซลาร์เซลล์เป็น Half Cell นะครับ 430 วัตต์ Half Cell รับแสงดีมากๆนะครับ แดดครึมๆนี่น้ำก็ไหล นะครับ จากนี้ขึ้นอยู่กับบ่อลูกค้าด้วยนะครับ ท่านใดที่เจาะบ่อประมาณ 45 เมตรนี่หย่อนลงไป 6-7 ท่อนนี่สบายนะครับ สูบทั้งวันนะครับ แดดออกแข่งฝนก็มีนะครับ แผงรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ความลึกของบ่อด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ